ไม่นะสวัสดีครับ มาใส่ใส่อะไรนะวิน
ใส่ปูครับ
มาใส่ปูครับผม นี่ เนี่ยมึงเอาเหยื่อมาด้วยกัน เหยื่ออะไรไม่ใส่อะไรนะ
ปลาร้าเขาแล้วก็ลำ
สูตรไหนเนาะ มันจะมีปูให้มึงไหมวินเอ้ย
ฮะ
มีปูให้มึงไหมน่ะ
นี่ไอ้นาไม่มีปูเลย นาไม่มีปูเดี๋ยวนาเลย
เออ ยังยังไม่ถึงมันหรือเปล่า
ฮะ
หนามันหรือเปล่า คือไม่เนาะ
นี่ โอ้ดับไหนล่ะ ปั่นก่อน เขาเขา
เหม็นในมือ
มีละมีเวลาได้เนาะ
อียะ มึงวางไปมันจะมีแต่ลายนี่วิน
มีละลายแล้ว เขาก็ลำกันเป็นเจ้าเป็นก่อนอยู่เนาะเว้ยไม่ได้แช่น้ำแบบ ไม่ได้แช่น้ำจนจมมิดเลยแค่ปิมปิมเลย
อ๋อต้องเอานี่ปักไว้ด้านนี้ ทำไมต้องเอาปักล่ะ
ไม่รู้ เขาทำมาอย่างงี้
อืมกิน
เนาะเวลาเนาะ เขาทำมาแบบนี้ไงทำไปเถอะ อืมนี่แหละ
สูตรใดของเราอีกบาทนี่
ไม่รู้
มันเมียนโว้น มึงมีไฟหนาไหม
อยู่บ้านนะมีอยู่ทำไม
ตีห้าไหมพวกนี้
จักไฟหนาไหมไงแค่คือดับดับ
อี
นี่แหละ
ว่าน่าจะหมานหมา
ฮะ
หมานหมา
หมามันยังไม่จะคุยถึงนี่เลยนี่
ไม่รู้ กบเขาเลยนี่วิน
ฮะ
กบเขาเลยดิ
โอ้มันจะมีกบกันไหน ใส่จนมาวานเลยเห็นมีกบเลย
เฮ้ยเขาเราเฮ้ย หยอกหยอก
แต่ก็ไปใส่บันเก่าเป็นไงไหมมัน
ลองนี่ก็อันนั้น
เออ ใส่ตามขอบนี่เด้อ มันต้องมีปุ๋ยอะน่ามีปุ๋ยก็
กูถอเลยเฮ้ยใส่ปลากันนี่ แมง
มูนี้ไม่ได้ใส่ไหมนี่
ใส่หมดแล้ว
ใส่ตามขอบนี่เลย
ใส่ก็อ่างดีกว่าวะมันก็นี่ไม่คือวะ
อันนี้มีมีเหยื่อเลยนี่อันนี้รอยปูกินหมดเลยนี่แห้งแขกเลยนี่ เมื่อวานนี่
กูรอให้เขาเกี่ยวเขาก่อนกูถึงจะไปจับปลาอยู่
นี่
อืม นี่ เสือนอนกินไหมนี่
ทำไม
เสือนอนกินหากินละบานอ่ะ
เออ นี่แหละอ๋อสดแล้วนี่แหละนี่
อีก
ไหนมันไม่ต้องใช้กระถางโมโม่หรอกเฮีย ในกระถางโมโม่เรียกหมา
คือไม่ดอกบินเอ้ย คือจะมาหนามจะมามันคือจะเห็นมันถ่วมหลายแท้นี่
ซ้ำนี่เลย
ดักไปตรงนี้จากอันนึงนี่นั่นคือเขาเดินเขาดอก
ตรงไหน
นี่
โอ้บ้านี่
เอามันเห็นกลิ่นนั่นกับเขาแหละ
กินมันจะไปยังไงมันไม่ได้มีจมูกคือคนนะมันอยู่จมูกมันอยู่มัน
อยากให้ปลาไหลเขาไหมบิน
ทำไม
มันไปใส่ปลาไหลวะ
กันไหน
จะซากูวะ
ที่เขาอยู่นี่
ไม่เขาดอกก็ไม่ใช่เขานักปลาไหล
อืมไม่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องทำทางทำพวงให้หรอกปู
โอ้ คือบอจ้า นี่ครับผม
ไหนวิ่งนี่ดู
มึงก็ไปใส่บิ่งที่แบบ น้ำเป็นน้ำหน่อยๆอ่ะ
โอ้ยไอ้นั่นนะวิ่งนั่นน้ำร้ายเกินใส่ว่าน
ไอ้นี่
ใส่จิ้งจมเว้ย
มีจักอัน
มีเก่าอัน ตรงนี้แหละกูว่าได้เหรอ หลังนี้กูว่าให้สามตัวเลยเหรอ
ปูนี่
ฮะ
ปูนี่
กุ้ง กุ้งไฟ
กูไปไม่เขาไงเขามันออกขึ้นนะมัน
อืมมันออกไม่ได้ตัวใหญ่ กันนี้ยังติดอยู่เลยนี่กุ้งไฟ
โคตรเอาดีกับเรื่องบินเอ้ยมึงไม่ไปใส่ตรงนั้นวะ
ตรงไหนวะ
น่าจะทุยกับปูหลายนะเว้ย
ตรงไหน
ตรง ตรงอ่างนะอ่างตรงที่เห็นกระท่อมแกไหม
แยกกันแยกกัน นี่แหละมันได้กินถึงวัดนาเลยเว้ย
มันไอ้วินพวกนี้ไปใส่ตรงนู้นเชื่อกูพาไป
ตรงไหน
ตรง ทางลงอ่ะนะ
ทางลงไหนวะ
ปูหลายตรงติดอ่างน่ะ
อ๋อ อืมคำนี้แหละ ได้กินแล้วมันก็มาแล้ว คำนี้แหละไม่ต้องใส่ยาหรอก มันจะติดก็ติดแต่มันไม่ต้องทำยาหรอก
มันมีติดนั่นดิ
ว้า
ไปดูตอนยามเลย กูเรียนเลยอ่ะ
ฮะ
กูเรียนเลยว่ามีเขาจักตัวแล้ว
โอ้น้ำมีปูจริงเนี่ยมันเกี่ยวหรอกไอ้เหี้ย
อ๋อ
น้ำมีปู
มึงคอยดูว่าพวกนี้ กูยังตอนกูมากูยังไม่เห็นปูสักตัวเลยเจอกันไหมนี่
ตอนเช้า
นี่ นี่ตัวนี้จะเขานี่วิน
ฮะ
ตัวนี้มันจะเขา
อะไร
นี่ จกดูเถอะ
ไหน
จกลงไปนี่
มั่วไม่มี
จกลงไปนี่นะตัวนี้แหละมันจะเขาจกลงไป
หอยไหมนะ
เออเนี่ยตัวนี้มันจะเขา
อืมมันต้องมีปูอะ
เชือกกูนี่วิน
เดี๋ยวจากอันเนี่ย สองสี่หกหกอัน ไหนลองบะมานี่ดูส่วนทางปูเดินเนี่ย
ใส่ตรงนี้แล้วนี่
ไหน
นี่
นี่นี่
นี่
ไหมมันไม่มาถึงนี่หรอกแต่ฝนไม่มีตกกันนะ แต่ฝนตกยังพอป่ะอันนี้รอยไม้หักดินี่ เมื่อวาน กบเขาแรงเกิน
จะแม่นแม่นดักมึงนี่
โอ้ พูดเล่นพูดเล่นกูนี่แหละเป็นคนจิ้มหน่อยฮัก
ถ้ามึงไม่จักตัวนี่มึง
อืม
ให้เขาด้วยนะพี่
ฮะ
กูเป็นปูกูก็ไม่เข้าหรอกพี่
ทำไม
ดูดู
เมียมันจะมีเขาอะ พรุ่งนี้ว่ารอเลยยาวจะจะจักโลเอาโห นี่แหละ ว่า ไม่นี่แม่งกัน
ไปดูตอนยามด้วยคอยดูด้วย ตอนเช้า เอา
ไหนวะ ยังยังไม่ถึง
วิ่งนู่น
หลังแรก เสือรอๆอะไรก็ไม่ได้เขียนสักอย่าง
กูเพิ่งขับแค่เสียงเมื่อกี้
นี่หลังแรกนี่
นี่
นี่ เงียบ โอ้อะไรวะ
คือกูบอกว่ามันไม่มีปู
อะไรวะโอ้นา
โอ้หมานแท้วะ ได้หยังกัน
เนี่ยอะไรนาไม่มีผูเว้ย
แต่กูบอกว่ามันมีปู
โอ้
คืออยู่นั่น
งาน งานคือบอลเลย
เขาทางวันเขาทางปูเนาะ
หลังแรกก็น่าจะไม่มีแต่หลังสองมันอาจจะมีแหละ
กินขนาดนี้กูก็ไม่เขาดอกพี่
กินกินมันมีเลยอะกินอารมณ์อะ
อืม
โอ้ โคตรกำเลยไม่เอง โคตรเสียหมานะเอา ว่าไม่มีจริงดิ
ก็บอกมาบ้านกูมีมีหล่นอยู่อันนึงวะที่กูบอกนี่
มัน อันไหนมันอะไรเนี่ย
อืม
โอ้ หยอกสุดท้ายวิ่งเดียวกันไหม
อืม
เงียบไหมเนี่ย โอ้เหยื่ออะไรเนี่ยโอ้
เหยื่อนี่มันเคยได้ไหมเหยื่อนี่
เหยื่อนี่กูไม่เคยได้เลยกูต้องกูเชียร์แต่ปลาสดเลยเชีย โอ้ย
เนี่ยมันจะมากินตอนมึงเทออกกันแหละ มิดทับว่างั้น
เงียบแบบเงียบชิบหายละ เงียบแบบไม่มีอะไรเขาเลยอ่ะ
โอ้มันไม่มีปู
โอ้คืนเกินไปแบบไหน ตรงนี้
นี่ฮะนี่
ฟังนี้ได้ใส่ไหม
ไม่ได้ใส่ ตัวนี้ แล้วก็เดินนี่ไปนะแล้วเอานี่แล้วก็ออกมานี่
เอ้ย ไหนตรงนี้มีเลย
นี่นะ
โอ้โคตรโคตรเกินอ่ะไม่มีผูจริงเลยอ่ะ เอ้ยไม่น่าไม่มีผูอ่ะ
ที่มันเห็นปูเดินเนาะวิน นี่แหละเขานี่
เขาแล้วไม่มีอะไรเลยนี่
<laughs> โอ้
โอ้
หมานแท้วะ
อะไรวะ
สูตรเด็ดครับผม สูตรเด็ดของจารย์วิน
มันมันยาไม่ดีไงคือแบบดูว่าในปู
มันมีมาเขาเลยวินเลยร้านเนี่ยมีปูเฉย ปูมันอยู่ก็อ่างมั้ง
เออเงียบด้วยไอ้เหี้ย มันมีแบบ
เงียบใจปัญหานี่รู้แล้ว
โอ้ โอ้โอ้ อะไรวะ ไม่มีจริงๆว่ะปู
มันขมกับเหม็นมือแล้วพี่
จริงเนี่ยตอนนี้ยังไม่หาคิดเลยก็ไม่รู้ว่ากิน อะไรอีกวะ
นี่เดินมานี่
ฮะ
เดินมานี่แล้วก็ออกไปนู่น ตรงไปนู่นถอยมานี่
นี่ฟังนี้ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่มี
ไม่เจ๊
ไม่มี มันก็คือแต่คนใส่เลยนี่ใส่อันนี้คืออยู่นี่
ฮะ
อันนี้คืออยู่
ถ้าติดติดตบเลยอ่ะ นี่ติดยังไง จะติดยังไง เห็นไหมล่ะ ติดยังไง
ไม่อันนี้มันยังยังดีกว่าที่อยู่ในน้ำไหม เอาเหยื่ออะไรใส่ไหมใส่ต่อ
ฮะ
เอาเหยื่ออะไรใส่ต่อ
นี่กินด้วยยาไอ้เหี้ย กินอย่างแรงไอ้เหี้ยมันไม่ได้กินเลยไงวะ
โอ้ก็อยู่ทำไมปัวไม่เขาเฮ้ย
อ่า
รู้หมดวะ หลังนึง โอ้คือหมาในบ้านนี่
หมาอะไร
นี่
หมาอะไรเห็นเลย ไหน โอ้ เงียบ ปิด
นั่นอาจจะมีปกฝาเขาดาวฝาก็ไม่เขาให้มันเลย
ไหน ทั้งสองตัวมีไอเดือไหมนี่
อะไรตามน้ำไม่มีหรอก
เออวะไม่มีไอขาวจริง จักอย่างนี้ก็ไม่มีอ่ะ
อาจจะมีปลาไหลเขาหน่อย นี่จะได้มองเห็น
ไหน
ไปเยก มันถึงต้นไม้ใหญ่นี่แหละ
นี่แหละ นี่แหละวิ่งนี่แหละมันจะต้องวิ่งนี่แหละ
มีบ่ล่ะ
มีหอยมาเกาะอยู่ ก็มีปูนะ
เห็นไหมปูเห็นไหม
ปูอะไรนะ หมามันหลุดออกมาได้ไงวะ
ใช่นี่
เออ
ป๋ามึงหรือเปล่าวานนี่
ฮะ
ป๋ามึงหรือเปล่า จากนั้นหรอกงานหนึ่ง
สงสัย
อืม
โอ้ ไม่คือเลย มีติดเฉย เอาหาเกิน
มีอยู่อันรุ่นมีรุ่นอันสุดท้ายอยู่
เอาใส่กันไปที่ตัก เอ้ยมันไม่ติดจะอ่านเลยวะมา
นี่ มันบ่มีเนาะ โอ้ ปูปูวินจับเร็ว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 ไอ้วินเร็ววิน จับปูจ้ะ จับปูจ้ะ เออเขาได้ยืนเรือตัวนึงนี่ <laughs> ทำถาใส่นี่เร็ว
อืม
ทำถาใส่นี่ อ๋ออ๋อ ไหนไม่นอก ทำถาใส่นี่
ตัวเดียวนี่นะ
ทำถาใส่แล้ว ไม่มีใครรู้ดอก
โอ้ โคตรเอาฮานเอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยใส่
ทำถาใส่เร็ว
ใส่ยังไงวะ
ว่ามันเข้าไม่ได้ดอกไอ้วิน
ฮะ
มันเข้าไม่ได้
ทำไมถึงเข้าไม่ได้วะ
มันใหญ่โพด
มาก็เท่านี้แหละ
นี่นี่
เออเอา
ดึงวะ มีแรงขนาดนี้มึง
กามันจะรูด
เอามึงเอาใส่เป็นนั่นคือกันตัว
แต่ก็เดี๋ยวมันจะเอารูดไหม
มึงจะให้เอากามเขาก่อนวะ
หืม
บีบกามมันเออ
อืม
ไหนอยู่ไหน
ดูดู ตัวเดียว
รู้ได้แค่ตัวเดียวดีอยู่ ดีกว่ามันไม่เขาเลยวิน
กระหมายที่เองเอาโทรศัพท์ถ่ายนี่แหละ หามันไหนลองดูมีไหม
มันเดียว
โคตรกลืนอะ
ดีอยู่ตัวใหญ่อ่ะมันยังไงมันก็ได้นะอ๋อ
ตัวหน่อยๆตัวเดียวเอ้ยตัวใหญ่ตัวเดียว นี่ก็ร่างเก่าเถอะ
ไปข้างนี้มันหลกหมด บอกแล้วไปหาใส่ที่อื่นดีกว่าวิน
ตรงไหนเราจะมีปูเนี่ยที่ใส่